สวัสดีครับผมตอนนี้กับช่องปอปานะครับตอนนี้เรามาอยู่กับ แบบ Skibidi Toilet
ตรงนี้ไม่ดี
แล้ว อันนี้ที่เห็นผมเยอะๆเนี่ยผมแบบเคยเล่นมาก่อนครับ ก็เป็นว่าคุณอย่าไปถือเลยครับ เพราะ เคยเล่นหรือไม่เคยเล่นแต่ทุกคนก็ น่าจะเคยเล่นแล้วครับ
อย่ามาชี้กู
อะไรนะ นี่ก็ต้องมาปกป้องฐานจาก พวกดอยๆนี่ โอ้เสกตรงนี้ได้ด้วย อืมอยู่ในวงไฟฟ้า มีมีดอยมีดอยล่างยักษ์มาต้องระวัง อย่าเข้าไปได้ฐาน แล้วก็มีหมดบาทหน้าที่คือการปกป้อง ปกป้อง ปกป้อง ปกป้องแล้วก็ปกป้อง ไม่มีอย่างอื่นเลยนอกจากจะฟาร์มแล้วก็ปกป้อง ฟาร์มฟาร์มแล้วก็อย่าตาย พวกดอยดอยเนี่ยก็ตึงซะเหลือเกิน เฮ้ยมาดอยเริ่มต้นนะเนี่ย
เรียบร้อยฉันตายเรียบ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 ร้อยฉันตายฉัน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 ตายฉันฉัน
อย่า
ตาย
อย่าห้าวดีเองก็ห้าวนั่นแหละ
ฉัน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 จะตาย
สาเหตุที่ผมตายเพราะมันห้าวเกินระบบ
ไม่เกี่ยวครับคุณคุณดู
ความห้าวความความห้าวอันนั้นความห้าวเป็นเหตุสังเกตได้
มันเรียกว่าความทะลึ่ง
สร้างป้อมดิสร้างป้อม อืม
เออเออ เออเออ เออ
โอ้ยอืมอย่าตายเอ้ยอย่าเข้าไปในฐานดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะโอเค สามีนะมีนะ อย่าหัวเราะครับอย่าหัวเราะผม อืมยิงหัวมันยิงหัวไม่พูดดีกว่า ทำไงครับถ้าผมไม่พูดเขาก็จะหยุดหัวเราะเอง เนี่ยถ้าผมไม่พูดเขาจะเขาเขาเขาเดี๋ยวลิ้นบัดกัน อืมลิ้นบัดกัน เออแล้วแล้วทำไมอยู่คนเดียวน่ะอีกคนหนึ่งเหรอ เข้าร้อยคือตายหมดยกเว้นผม พ่อคือพ่อซื้อสมศรีแม่ซื้อสมปอง สถานะตายหมดยกเว้นกู อืม ปึ๊บโอ้ยมันโหดจังวะอย่ามาบุกฐานผม เออเด็กในสังกัดอ่ะ อันไหนดีนะอันไหนดีนะ เออตายเอากลับไปเลเวลเริ่มต้นดีกว่าเขาอาจจะต้อนรับผม ที่นี่เขามันอันตรายเกินระบบอ่ะมันไม่ต้อนรับผม เออต้องมาลงดันอีกแล้วมันเรื่องที่น่าสนุกมากครับกับการลงดันหนึ่งร้อยกับการลงดันกับการลงดันเนี่ย อัพพอยต์หนึ่ง ถือว่าได้อัพ ตอนนี้ต้องเร็วหา ไม่เร็ว อืม ผมมีเพชรเยอะผมไม่กลัวอะไรหรอก เป็นล้านล้านเมนเนี่ย อืม ต่ำ
อุ้ยตำหนัก
ก็ น่าจะโชคดีแล้วมั้งก็เลยร้องขนาดนั้น บาดบาดบาดตุ้ม ไปอยู่ไหนวะไม่รู้ ว่าไปด่านสองไปโลกสองแล้วเหรอ น่าจะโลกสอง เดี๋ยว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 กลับมาก่อนกลับมาก่อน ให้รับกุญแจฟรีอ้าว อี พี สองเออธรรมดาที่หนึ่ง ก็เหมือนพี่สีใส่ไข่นั่นแหละ อ๋ออ๋อนี่คืออันนี้จะได้นี่นี่นี่ อยู่สี่สิบห้านาทีได้เยอะจังวะ ตุ๊บตุ๊บ แล้วก็หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปผมก็จะลง Adaptive Tip ต่อเลยเพราะมันอัปเดตปืน ก็จะไปเก็บฐาน
อย่าไปสนใจเขา
ก็จะไปกดจะจะก็จะได้ไปเก็บฐานใน
อย่าไป
Adaptive Team นะครับ โอ้
อย่าไปยุ่ง
my god
ครับ พอดี
โอ้ตีทีเดียวอัปเดตเป็นเลเวลห้าสิบ ไปจัดการมันผมก็จะช่วยเขา
ไอปลาปกติไอปลาชอบร้องซีรีส์ที่เธอแต่ตอนนี้มันอยู่ห้องผมทีไร
อ่ะคนละโรงเรียนไม่ใช่หรอ
ปกติตอนปกติตอนอยู่ในดิสทีไรปลาก็จะชอบร้องซีรีส์ทอยเลตซีรีส์ทอยเลต
อะไรไม่ได้ร้องตอนนี้ ก็ถึงด่านที่
ซีรีส์ทอยเลต
<coughs> ก็จะฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์มจนมันน่าเบื่อ
เออ
เอ้ยนี่ไงเปิดโหมด autopilot โอเคกูได้นั่งดูผมแล้วก็ได้นั่งดูนะครับ
ไอ้ยา
ตอนนี้ ก็ต้องรอยาวๆ
เฮ้ อ้อมึงตายแล้วใช่ไหม
เราสามารถหาดูนี่ได้ด้วย
เฮ้ย มึงตายแล้วใช่ไหมมึงตาย
โอ้ my god ตอนนี้ เพื่อนผมที่โดนคาเมล่าบูเมนตอนนี้เขากำลังจะซีแงกแกะแล้วนะครับ
พ่อมึงตายแล้วพ่อมึงตายแล้วพ่อมึงตาย
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
หอยปลาตาย
เอาอะไรเนี่ย เออนี่นี่นี่เราก็จะมารี
ปอไอปลาใต้ไอปลาใต้ปอไอ
รีเลเวล ก็ นี่ก็อัพอัพ
ออก
อัพเลเวลอุ้ย
มึงวนช่องมึงแน่อย่าไปดูช่องมัน มันคุยคนอื่นไม่ดี
เอาคนคนอื่นดีจะตาย
เหี้ยละ ด่ากูยับยับเลย
ไม่ได้ด่าเลยในหลักฐานว่าผมด่าคุณน่ะ โอ้กล่าวหามั่วๆเสียใจจังเลยโดนกล่าวหา
อยู่บ้านนะเด็ก
ปวดหลัง
หนึ่ง มึงตายแค่มึงเหรอครับ
ปวดหลังเพราะทุกคนไม่กดติดตามใช่ไหมล่ะ ผมรู้นะ
พี่โม อย่าไปอย่าไปกดมันครับ กดช่องผม
ก็กลับก็นี่ไงเราก็จะมาสู้กับพวกนี้
กดแล้วนะ อ้า
นี่มันก็จะมาอืม
แม่กูด่า กูทำดีที่สุดแล้ว
ตอนนี้เขาก็ทำดีสุดที่เขาเคยทำมา
ใช่ครับผมทำดีที่สุดแล้วครับพ่อพ่อคนดูตายครับ
อะไรเนี่ยขอทุกคนดูเลย
ขอโทษครับ
ตายเลย
เปลือก
ฮะ เว้
มึงไม่ต้องเข้าดิกู
อืม ก็จบคลิปเพียงนี้แล้วกันครับแล้วก็จะมีไปอัดอะไรติทิปต่อบ๊ายบาย
ผมไม่จบ